เราจะไม่ค่อยเห็นใครที่เจอวิกฤตทางการเงินจากการเจ็บป่วยด้วยโรคทั่วไป แต่เรามักจะเจอคนที่เจอวิกฤตทางการเงิน จากการเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะต้องใช้เงินจำนวนมาก และใช้เวลาในการรักษาที่ยาวนาน ซึ่งสวัสดิการของรัฐนั้นไม่เพียงพอทำให้ลูกค้าบางคนต้องเวนคืนกรมธรรม์เอาเงินออกมารักษาตัวเอง เพราะกรมธรรม์ที่ถืออยู่นั้นเป็นแบบสะสมทรัพย์ที่ต้องเสียชีวิตหรืออยู่ครบสัญญาเท่านั้นถึงจะจ่าย ดูเหมือนประกันที่ชื่อว่า iShield ของกรุงไทยแอคซ่านั้น จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์เรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะโดยทางเทคนิคแล้วการทำประกันชีวิตนั้น เป็นการนำเงินก้อนเล็กมาแลกเป็นเงินก้อนใหญ่ ซึ่ง iShield ตัวนี้ทำได้ดีมากค่ะ และทำหน้าที่ได้หลากหลาย ทั้งคุ้มครองการเสียชีวิต สะสมทรัพย์ รวมถึงคุ้มครองโรคร้ายที่คนไทยส่วนใหญ่เป็นกัน มากถึง 70 รายการเลยค่ะ อาทิเช่นโรคมะเร็ง เนื้องอก สโตรก หลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตัน เยื่อหุ้มสมองอักเสบ เป็นต้น และที่สำคัญเบี้ยประกันตัวนี้เป็นแบบคงที่ไม่ปรับเพิ่มค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจากประกันโรคร้ายในท้องตลาดโดยทั่วไป ที่ส่วนมากเบี้ยประกันปรับเพิ่มขึ้นตามอายุ แต่ iShield ตัวนี้คงที่ไม่ปรับเพิ่มค่ะ ซึ่งสัญญาให้ความคุ้มครองยาวจนถึงอายุ 85 ปีเลยค่ะ โดยมีรายละเอียดการจ่ายเคลมดังนี้ค่ะ หากลูกค้าเสียชีวิตหรือเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงในระยะรุนแรง ซึ่งมีอยู่ 50 รายการ ตรงนี้จ่ายเป็นทุนประกัน 100% เลยค่ะ ทำทุน 1 ล้านก็จ่าย 1 ล้านบาทค่ะ และหากลูกค้าป่วยเป็นโรคร้ายแรงในระยะเริ่มต้น ซึ่งมีอยู่ 20 รายการ ตรงนี้จ่าย 25% ของทุนประกัน ทำทุน 1 ล้านก็จ่าย 250,000 บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้เคลมได้หลายครั้งตามวงเงินที่เราซื้อไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูข้อแนะนำการใช้แบบประกันตัวนี้กันนะคะ ตัวอย่างลูกค้าผู้ชายอายุ 40 ปี เลือกส่งเบี้ยประกันแบบ 15 ปี ส่งปีละ 100,000 บาท เมื่อนำไปคำนวณก็จะได้ทุนประกันอยู่ที่ 1,900,000 บาทโดยประมาณ ซึ่งเงินก้อนนี้จะสร้างความมั่นคงทางการเงินในช่วงเวลาที่สำคัญที่ยังมีคนข้างหลังต้องการรายได้จากเราอยู่นั่นเอง แล้วหากเราผ่านช่วงเวลาสำคัญนี้มาได้ การจากไปของเราหลังจากนั้นไม่ส่งผลกระทบต่อใครแล้ว ซึ่งถ้าท่านสังเกตจะเป็นช่วงเวลาที่เราเกษียณอายุพอดี เราสามารถใช้สิทธิ์เวนคืนกรมธรรม์ได้ค่ะ ปิดสัญญานำเงินก้อนนี้ออกมาดูแลตัวเอง ตัวอย่างเช่น ลูกค้าเวนคืนกรมธรรม์ตอนอายุ 70 ปี ก็จะได้เงินเวนคืนอยู่ที่ 1,500,000 บาทโดยประมาณ จากเคสนี้ถ้าจะสังเกตว่าจะได้เงินคืนเท่ากับเบี้ยประกันที่เราส่งมาทั้งหมดเลยค่ะ แต่ถ้าเรายังมีความกังวลเรื่องโรคร้ายอยู่ ก็ไม่ต้องเวนคืนกรมธรรม์นะคะ ปล่อยให้สัญญาทำงานต่อไป เพื่อคุ้มครองโรคร้ายให้กับเรา หรือเป็นมรดกให้กับลูกของเรา หากเราเสียชีวิต และหากลูกค้าอยู่ครบสัญญาที่อายุ 85 ปี ก็จะได้เงินคืนเท่ากับทุนประกันที่ทำไว้เลยค่ะ หักด้วยจำนวนเงินที่มีการเคลมมาก่อนหน้านี้ ถ้าหากมีนะคะ และสำหรับท่านใดที่เสียภาษี ตรงนี้ว้าวมากๆค่ะ เพราะท่านจะได้เงินคืนในรูปแบบการลดหย่อนภาษีด้วยค่ะ ซึ่งตัวนี้ลดหย่อนได้ประมาณ 95% ของเบี้ยประกัน แล้วแต่ช่วงอายุนะคะ ซึ่งมีวิธีคำนวณเงินคืนง่ายๆ ดังนี้ค่ะ ให้เรานำเบี้ยประกันต่อปี ไปคูณกับฐานรายได้ของเราได้เลยค่ะ จากเคสนี้ฐานรายได้ลูกค้าอยู่ที่ 20%หากเราเปรียบเปยเหมือนการลงทุน เราจะได้ผลตอบแทนจากตรงนี้เกือบเท่ากับฐานรายได้ของเราเลยค่ะ ซึ่งได้แน่ ๆ แบบที่ไม่มีความเสี่ยงเหมือนการลงทุนทั่วไป ถ้าเราแลกเงินให้มันทำงานได้แบบนี้ เราอยากจะแลกไว้สักเท่าไหร่ดีคะ